Hello have a nice day ครับผม คลิปนี้ตามหน้าปกคลิปเลย มา reaction กันอีกแล้ว Trailer LoveMechanics ครับกลรักรุ่นพี่ จากที่พวกเราเคยดูกลรักรุ่นพี่กันแล้วที่ทำให้เรารู้จักยินกับวอ รู้จัก พี่วีกับน้องมาร์กกัน เมื่อสักช่วง ต้นโควิดป้าที่ผมจำไม่ผิดหรือก่อนโควิด แต่นั้นจะเป็นเหมือนซีรีส์สั้นนะครับผม และอันนี้จะเป็นตัวยาวที่มันเป็นตัวเต็มจริง ๆ ที่น่าจะขยาย detail หลายๆอย่างหรือการที่ตัดทอนจากนิยายไปน่าจะเห็นอะไรมากขึ้น เห็นแฟนเก่าของ น้องมาร์คที่ใน อันเก่าเนี่ยเขาตัดทิ้งไปที่ผมจำไม่ผิดนะ เหมือนที่เราเคยดูใน trailer ก่อนๆนะครับผม โอเค ก่อนที่จะมาดู reaction พร้อมกันฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง 20,000 กว่า subscribe แล้ว thank you ทุกคนมากๆเลยครับ โอเค ไปดู reaction พร้อมๆกันเลย
พี่บาครับ ผมรักพี่ครับ
ใครเล่นพี่บาวอะ
ไหนว่ามึงจะเลิกยุ่งกับเพื่อนกูแล้วไง
มึงเสือกเหี้ยอะไรวะ
กูรุ่นพี่มึงนะ
แต่มาร์กยังกวนตีนเหมือนเดิมจริง
นี่ไม่คิดเลยนะครับว่าพี่วีเนี่ยจะมีแฟนสวยขนาดเนี้ย
ชอบจังเลย ยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ย
ทำไมพูดงั้นล่ะ
ปากหมาเชีย
สไตล์เด็กวิศวะค่ะ
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะ
พุ่มกับโซตัสเหรอวะ
คบกันนานยังอ่ะ
ก็3 ปีแล้ว
3 ปี
วีเราห่างกันสักพักได้ไหม
อยู่กับกูก่อนได้ไหม รอฝนหยุดดีกว่าเผื่อได้คนซ้อนกลับไปด้วย ให้เจ้าถิ่นพาไปเที่ยวอ่ะบอส เป็นเด็กดีต้องไม่เลือกกินนะครับ
อือหือออนเก่งว่ะ
ต่อจากนี้มึงต้องเรียกกูว่าพี่และแทนตัวเองว่าน้อง
พน้อง This love
เฮ้ย หอมดีว่ะ มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนเนี่ย
ช่วงนี้นี่มึงสองคนนี่คือตัวติดกันตลอดเลยเนาะ
ก็ตอบแทนไงที่
อ่อยเก่ง
มีคนเลี้ยงดูปูเสือ
หรือว่ามึงอยากให้กูเข้าไปดูซีรีส์ด้วย ขอนอนกอดน้องมาร์คได้ป่ะครับ
ก็ได้แค่กอดนะ
อือหือ
กูจะไปเลิกกับพลอย
ซีนอาบน้ำนี่เกินเรื่อง
ผมจะรอนะ
You waiting เอาไป
ครับพลอย
พลอยขอโทษ เรากลับมาคบกันได้ไหม
แม่งไม่ควรให้โอกาสอ่ะ
แต่มันคือความจริงที่ในวันนั้น ฉันเข้าใจผิดเองมาทุกอย่าง สุดท้ายเธอเพียงแค่ผ่านมา มันจึงทำให้ใจต้องเสียน้ำตา พอคิดและฝันไปไกล
กูทิ้งกูไปแล้วอ่ะ
จนลิบตา
กูไม่เหลือใครแล้ว
ผิดหวังซ้ำไปซ้ำมา
สำหรับผมอะ
อ้าว
พี่ก็เป็นแค่รุ่นพี่คนหนึ่งเท่านั้นแหละ
พี่วีรถล้มเหรอ
หลงคิดว่าเธอคงมาเพื่อจะรักกัน
โอเคครับผมจบแล้ว trailer กลรักรุ่นพี่ Love Mechanic มันดังมีดราม่าสุดท้ายเพื่อให้เรารู้สึกอยากติดตามสิ่งที่เห็นชัดเจนเลยเหมือนที่พูดไปตอนแรกคือ ก็จะอธิบายเรื่องมากขึ้นกว่าอันเก่าที่เราเคยดูเนาะ ก็ detail หรือกระส่วนบางอย่างที่เขาถูกตัดทอนจากนิยายไปก็น่าจะขยายให้ทุกคนได้เห็นว่า อะไรเป็นยังไงแล้วก็ จะทำให้เราเข้าใจตัวละครเข้าใจในความเป็น พี่วีเข้าใจความเป็น น้องมาร์คเข้าใจ ในทุกๆคนพี่บาร์อย่างเงี้ยมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ คาดหวังนะว่าจะเป็นอย่างนั้น ส่วนพลอยอยู่คิดว่าใน อันเก่าอ่ะก็ทำให้คน แฟนซีรีส์อ่ะหมั่นไส้ไปเยอะมากเลยเชื่อว่า ถ้ายิ่งตัวยาวแบบเนี้ยตัวเต็มแบบเนี้ย แม่งโดนหมั่นไส้กว่าเดิมแน่ๆเลยว่ะ โอเคแล้วก็ พูดถึงภาพหน่อยภาพรู้สึกว่าภาพสวยนะภาพสวยแล้วก็ดูมันแบบ ดูดีภาพสวยแสงสวยเชียร์แล้วที่เห็นเมื่อกี้เป็น ผู้กำกับโซตัสเดอะซีรีส์ก็ยิ่งน่าหยกว่าก็ต้อง ยิ่งดีไปกว่าเดิมอีกปะวะแล้วก็ เรารู้สึกว่า ซีนความกุ๊กกิ๊กน่ารักของ ซีนโรแมนติกอะ ของมาร์ค กับพี่วีอะน่าจะมีให้เห็นมากกว่าเดิมก็ทำให้เราฟินกันได้มากขึ้น แต่ต้องทำใจข้อหนึ่งนะ ถ้ามีซีนกุ๊กกิ๊กโรแมนติกมากขึ้นเท่าไหร่ ซีนดราม่าของสองคน conflict ของคน ก็ต้องมีมากสูสีกันแหละถ้างั้นเรื่องคงไม่สนุก โอเคคลิปนี้วันนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเดือนมิถุนารอติดตามดูกันได้เลยทาง WeTV นะครับเดี๋ยวน่าจะทำ reaction เรื่องนี้เป็น เรื่องปกเป็น reaction ตัวเต็มอะครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า อัปเดตหน่อยละกันซีรีส์ยาวครับที่ทำ reaction อยู่อะ ล่าสุดคือทำ Cutie Pie ซีรีส์ถูกปะ มันเพิ่ง final ไปเมื่อ last week เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วตอนนี้หยกยังไม่มีคิวที่จะอัด ซีรีส์ยาวต่ออีก น่าจะรออัดกลรักรุ่นพี่เลยนะครับผม ยังไงช่วงนี้ก็จะมีคลิปสั้นๆไม่จะเป็นพวก trailer มิวสิกวิดีโอหรือ เพลง GOT7 ตอนนี้อิน GOT7 ตอนนี้เขากลับมา comeback ก็คงจะมีอะไรที่เป็นคลิปสั้นๆที่แบบไม่ใช่เป็นคลิปยาวเป็นชั่วโมงที่เป็นซีรีส์ทั้งเรื่อง ให้ดูกันในช่วงถึงสิ้นเดือนพฤษภานะครับ เรื่องต่อไปคงจะเป็นกลรักรุ่นพี่รอติดตามด้วยนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้คนติดโควิดดูน้อยลงแล้วก็จริง แต่อย่าลืมใส่แมสตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆ take care ดูแลตัวเองกันมากๆนะครับ ถึงคิวไปฉีดวัคซีนแล้วก็จัดสรรหาเวลาดูวัคซีนที่เหมาะสมและอย่าลืมไปฉีดกันนะครับ เป็นห่วงและรักทุกคนมากๆเลยครับ โอเคลืมบอกไปเลยวันที่อัดตอนนี้วันเกิดอีกด้วย ใครดูถึงตอนนี้ ก็คอมเมนต์ Happy Birthday หน่อยก็ดีนะครับ bye เจอกันคลิปหน้าครับ Love you ครับ